สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยานะคะ น้ำยาปลาทูนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ น้ำยาปลาทูของเรานะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็น กะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ กะทิสดของเราค่ะ เดี๋ยวให้กะทิเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิสักนิดนะคะ พริกของเรานะคะ อันนี้เป็นพริกของเราค่ะ ก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ พริกต้องแล่นใบหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ <laughs> ต้องแล่นใบหน่อย จะเคี่ยวไปสักนิดนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ ให้สีสวยๆนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ วิธีการทำพริกค่ะ ทำพริกน้ำยานะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพุ่งหนึ่งนะคะ เราให้เขาเดือดสักพุ่งหนึ่งนะคะ ก็จะดีค่ะ เอาแล้วนะคะ จะเติมน้ำกะทิอีกสักหน่อยนะคะ วันนี้เราใช้กะทิห้าร้อยกรัมนะคะ เติมไปนะคะ แล้วให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ มองเห็นชัดไหมคะ <laughs> ชัดอยู่นะคะ น้ำแกงเราสวยมาก หอมพริกค่ะ พริกต้องตำเองถึงจะอร่อยนะคะ พริกเราตำเองนะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักนิดนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ น้ำยาปลาทูนะคะ อร่อยมาก แล้วก็เปลี่ยน มันเรามีหลายสูตรนะคะ เอ่อ ของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ น้ำยาบ้านเราเนี่ยนะคะ มีหลายสูตรค่ะ นะคะ ปลาเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เร่งไฟได้นะคะ ยังไม่ปรุง ไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวให้ปรุงรสค่ะ เริ่มแตกมันแล้วนะคะ เอาแตกมันพอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ อันนี้เป็นปลาทูของเรานะคะนี่ค่ะ ไปผ่านความร้อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ อร่อยมากค่ะ มันค่ะ วันนี้เป็นปลาทูของสมุทรสาครนะคะ วันนี้ปลาทูมาจากสมุทรสาครนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่ค่ะ เพราะเราต้องการใช้เนื้อค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำนะคะ ปลาทูเนี่ยเราต้องไปผ่านความร้อนสักนิดนะคะ ผ่านความร้อนสัก สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่น้ำปลาทูไปค่ะ นะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรสค่ะ หางกะทิที่เหลือนะคะ ก็จะใส่ลงไปค่ะ จะเพิ่มให้น้ำมันข้นอีกสักหน่อยนะคะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือสักหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาไปไหนจ้า ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ น้ำปลา ขนมจีนนี่มันก็ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ น้ำปลาสัก สองช้อนก็พอค่ะ นะคะ น้ำปลาสักสองช้อน แล้วก็กินหยอดเอา หนึ่งแล้วนะคะ สองค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ คนอีกสักนิดนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยค่ะ ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเคี่ยวไปอีกสักนิด เติมน้ำกะทิอีกสักหน่อยนะคะ น้ำที่เหลือนี่ค่ะ ใส่ลงไป อร่อยค่ะถึงเครื่องค่ะ ค่ะ เอาละค่ะจะปรุงนะคะเป็นพริกนะคะ พริกชี้ฟ้าสามเม็ดนะคะใส่ลงไปแล้วก็กระชายซอยนะคะหนึ่งกำมือนะคะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เพิ่มความหอมไปอีกหน่อย เอาละค่ะใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้น้ำไม่ค่อยข้นนะคะ บ้านเราไม่ชอบกินน้ำข้นค่ะ เราชอบกินน้ำใสๆค่ะดับไฟค่ะ ดับไฟนะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ เราจะตักนะคะตักโชว์นะคะเดี๋ยวเราจะจัดนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถาดมาค่ะ เอาถาดมาวางนิดนึง เพื่อให้เห็นแจ่มชัด มาแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่คือขนมจีนนะคะและนี่ก็ตำยานะคะเราก็จะจัดผักค่ะ ผักใส่ลงไปนะคะผักวันนี้ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าแตงกวาค่ะ แตงกวาเลี้ยงให้สวยงามนะคะ อร่อยค่ะ แตงกวาเรียงข้างจานนี้นะคะ จากนั้นก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าใบ โหระพา กะเพราเอ่อโหระพานะคะแล้วก็มีจะมี จะมีนี่สักนิดนึงค่ะ แมงลักค่ะ วันนี้แมงลักเราไม่ค่อยสดใสแมงลักสักช่อหนึ่งนะคะใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยโหค่ะ โหก็เด็ดมาจากต้นบ้านเรานี่แหละค่ะเราปลูกเองนะคะผักง่ายๆก็ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวจะไปสวนสักนิดนะคะ ไปสวนทำอะไรคะ ไปเด็ด อ่ะแต่งหน้าด้วยพริกสักนิดหนึ่งค่ะ กระชายหน่อยหนึ่งค่ะ จะไปเด็ด ดอก อัญชันค่ะ สักห้าดอกนะคะ บ้านเราก็ตกปลูกเองนะคะอัญชันนะคะเอาใส่นี้ลงไปลอยนิดนึงจะได้สวยงาม เดี๋ยวไปเด็ดอัญชันสักนิดนะคะจะมาโชว์อัญชันค่ะไปสวนนะคะ กล้องไม่มาด้วยนะคะมาแต่เสียงค่ะ มาแต่เสียงค่ะขออัญชันสักห้าดอกนะคะ อัญชันสักห้าดอกค่ะ อัญชันได้ผลนะคะ เจอดอกใหญ่แต่บ้านเราจะเป็นดอกชั้นเดียวนะคะ ดอกใหญ่สวยงามค่ะ แต่เป็นชั้นเดียวไม่ได้ปลูกสองชั้น แต่ก็ดอกใหญ่ค่ะ มาแล้วค่ะ อัญชันสวยงามค่ะ สวยงาม watercress สักหน่อยก็ดีนะคะ สักสองช่อค่ะ เพื่อให้มีใบเขียว watercress บ้านเราก็ปลูกเองนะคะ กินอร่อยค่ะ กินได้ทั้งสุกและดิบค่ะ ล้างน้ำสักนิดก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ watercress นะคะ ใส่ไว้ข้างๆ อัญชันเสียบไว้ให้สีสดใสค่ะ <laughs> watercress ก็ใส่ไว้ข้างนี้ได้ค่ะ อัญชันตรงนี้สักนิดนึงค่ะ สวยงามค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ น้ำยาปลาทูนะคะ วันนี้ <laughs> กินกับไก่ต้มก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะโชว์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ โชว์ใกล้ๆหน่อยหอมมากค่ะ หอมค่ะหอม